นี่คือเข้ามาดูแล้ว ใช่
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับกูรู้มึงต้องรู้นะ by คีเซกนะก็ขอบคุณคีเซกไว้ด้วยนะครับสนับสนุน เรื่องราวดีๆที่เรามาถ่ายทอดนะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP เนาะเพราะว่าในส่วนของหลายๆรอบเนี่ยเราก็ได้เอาเรื่องราวต่างๆเข้ามา อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ตัวใหม่ก็ได้นะเราจะเอาเรื่องราวดีๆ ที่เป็นความรู้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี้ยเราเอามาตีแผ่เอามาให้ความรู้กันนะครับ สำหรับในส่วนของกูรู้มึงต้องรู้ Channel นะครับแล้วก็ฝากติดตามไปด้วย นะว่าให้ติดตามในส่วนของ คีเซค Channel ด้วยนะก็เป็นเรื่องราวของ วัสดุก่อสร้างในกลุ่มของ บริษัท คีเซคที่เขาทำกันอยู่เป็นผู้สนับสนุนเรานะครับโอเค วันนี้มีหลายๆท่านเนี่ยก็ สอบถามเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยู่กับแวดวงของวงการหลังคาเมทัลชีทก็มีหลายๆคนก็ถามกันว่าเมทัลชีทเป็นยังไงอะไรยังไงวันนี้เราก็จะมา ให้ความรู้พื้นฐานนะสำหรับผู้บริโภคนะครับว่าเมทัลชีทเนี่ย คืออะไรนะครับแล้ว การเลือกใช้งานเมทัลชีทเนี่ย แบบไหนที่ว่าดีเหมาะสมนะครับมีหลายๆหัวข้อเลยวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้มีคนเข้ามาดูบ้างหรือยังเอ่ย นะครับ โอเคนะใคร สงสัยอะไรเรื่องเมทัลชีทถามเข้ามานะเดี๋ยวอันไหนที่ผมรู้ผมจะตอบทุกคำถามนะครับ โอเคก็ ไปเรื่องแรกเลยที่หลายๆคนบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับหรืออาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะแต่สำหรับพวกที่อยู่ในแวดวงของหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเป็นช่างเป็นโรงงานผลิตเป็นคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้ว ว่าเมทัลชีทคืออะไร นะครับแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้เลยซึ่งอาจจะได้ดูคลิปนี้ได้ดู ไลฟ์ครั้งนี้นะครับก็จะได้รู้ว่า ไอตัวที่เราเรียกว่าเมทัลชีทเนี่ยคืออะไรนะครับเมทัลชีทเนี่ย เกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยน่าจะประมาณสัก30กับ40 ปีแล้วนะครับแต่เข้ามาในไทยเนี่ยมาประมาณ20 กว่าปี20 กว่าปีที่แล้วนะครับก็ยังใช้อยู่ในวงแคบนะครับใช้อยู่ในกลุ่ม อุตสาหกรรมเป็นหลักนะ ใช้อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเป็นหลักก็เขาเอาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเอาเข้ามาก็มาเจาะกลุ่มตลาดพวกงานสร้างโกดังสร้างอาคารนะเพราะว่าเขามีจุดเด่นของเขาเลยแหละเขาว่าเมทัลชีทเนี่ยนะฮะ บ้านเราเมื่อก่อนก็ยังใช้เป็นกลุ่มสังกะสีแทนก็คือเขาเรียกเหล็กเคลือบสังกะสีนะครับบ้านเราไอ้ที่สมัยก่อนที่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราซื้อไอ้เรียกสังกะสี3 ฟุต ฟุต7ฟุต8ฟุตเราเอามาใช้ตะปูหมวกต่อกันนั่นแหละเมื่อก่อนเราใช้แบบนั้น อันนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม เหล็กเคลือบเหมือนกันนะที่ใช้ทำหลังคา แต่สังกะสีถูกลดความนิยมไปหลังจากที่เมทัลชีทเข้ามาเนี่ย ด้วยที่ว่าเมทัลชีทเขามีจุดเด่นหลายๆเรื่องนะครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูเมทัลชีทคืออะไร ตัวเมทัลชีทเนี่ย มันง่ายๆเลยรากศัพท์ของเขาเมทัลคือเหล็กนะครับชีทคือแผ่นก็คือเหล็กแผ่นนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วตัวสังกะสีเนี่ยมันก็เรียกว่าเมทัลชีทได้ นะครับแต่ว่ากลุ่มของเหล็กที่เอามาทำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองก็คือเหล็กเคลือบเหมือนกันนะครับเหล็กเคลือบจุ่มร้อนเหมือนกันนะครับแต่สังกะสีคือใช้สังกะสีเคลือบ เมทัลชีทเราเรียกชื่อหนึ่งว่าอะลูซิงค์นะครับอะลูซิงค์คือ อะไรอะลูซิงค์คืออลูมิเนียมบวกสังกะสีมันเลยเกิดรากศัพท์ใหม่ว่าอะลูซิงค์นะครับ ก็คือเขาจะเอามาเคลือบแผ่นบนแผ่นเหล็กนี่แหละอะลูซิงค์นะครับผ่านกระบวนการเคลือบ ผ่านกระบวนการเคลือบต่างๆนะฮะที่ทางโรงงานเขามี มาตรฐานของเขานะครับ ตัวอะลูซิงค์เนี่ยที่เราใช้เนี่ยนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะมี อยู่2แบบ แต่ตอนนี้ณตลาดตอนนี้ถือว่ามี2แบบกับอีก1ทางเลือกนะครับหรือว่า3ทางแบบทางเลือกนั่นเองก็คือทางเลือกแรกเลยคือ ตัวแผ่นเหล็กเคลือบอะลูซิงค์นะครับหรือเราเรียกว่าอะลูซิงค์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมใช้พอสมควร ในทุกกลุ่มเลยเพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกของความเป็น รุ่นใหม่นะครับแล้วก็คุณสมบัติของเขาเรื่องความเบาการเอาไปใช้งานได้หลากหลายคือเลยเป็นตัวที่นิยมมากเลยต้องบอกว่านิยมมากเลยนะครับ ตัวเหล็กเคลือบซิงค์เนี่ยตัวนี้นะครับ นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือเหล็กเคลือบสีนะครับเหล็กเคลือบสีก็คือจริงๆแล้วก็คือเหล็กอะลูซิงค์มาเคลือบสีอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเขาก็เอาเหล็กที่เคลือบซิงค์เอาไปเคลือบสีอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะมีชื่ออยู่ในตลาดอยู่เป็นทางการว่า PPGI นะ PPGL นะครับส่วนซิงค์เนี่ยคือ GL นะครับ ก็จะเรียกชื่อในตลาดส่วน ตามพื้นฐาน โรงงานรีดหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเราก็จะเรียกกัน อะลูซิงค์นะครับ ทีนี้ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีการเรียกชื่อ แผ่นตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะฮะบางที่เรียกหลังคาเหล็ก บางที่เรียก เมทัลชีทบางที่เรียกอะลูซิงค์บางที่เรียกสันไทย บางที่เรียกลอนไทยนะครับโอ้โหมีชื่อเรียกหลากหลายตามภูมิภาคเลย นะครับก็จริงๆแล้วคือมันคือ คือวัสดุตัวเดียวกันนะครับ ตัวอลูซิงค์เนี่ยข้อคุณสมบัติที่เด่นๆของเขาเลยก็คือ ที่ถูกเอามาใช้ก็คืออันดับแรกเลยนะฮะ คือตัวของเขาเองเนี่ย เคลือบด้วยคำว่าอลูซิงค์เนี่ยเคลือบด้วยอลูมิเนียมผสมสังกะสีซึ่งอยู่ในอัตราส่วนของอลูมิเนียม 55% นะครับแล้วก็สังกะสี 45% เขาเอามาเคลือบรวมกันอยู่ในพื้นที่นะครับทีนี้มันก็จะมีอีกคำหนึ่งที่พวกเราควรรู้ก็คือ AZ AZ คืออะไรนะครับจริงๆ AZ เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า อลูซิงค์นั่นเองนะครับอลูซิงค์นะครับก็คืออลูมิเนียมบวกสังกะสีนะครับอลูซิงค์นั่นเอง AZ นะครับทีนี้ในเหล็กที่มีใช้อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันนะฮะเขาก็จะเรียกว่ามีตั้งแต่ ชั้นเคลือบที่ AZ 70 AZ 100 AZ 150 นะครับซึ่งคุณสมบัติของชั้นเคลือบเนี่ยก็คือเขาเอาอลูซิงค์เนี่ยมาเคลือบในพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ย กับจำนวนกรัมที่เอามาเคลือบนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ายิ่งปริมาณตัวเลขเยอะยิ่งหนา นะครับความคงทน การลด เขาเรียกอะไรอ่ะลดแรงกัดกร่อนนะช่วยเรื่องการทนการกัดกร่อนของแผ่นเนี่ย ก็จะนานขึ้นนะครับยิ่งชั้นเคลือบเยอะ AZ เยอะก็ทำให้เรายิ่งใช้อายุการใช้งานของหลังคาก็ยาวขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวหลังคาเนี่ยเราจะรู้ยังไงว่า อะไรที่ดีที่ไม่ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยในไทยเนี่ย โดยพื้นฐานในตลาดเลยนะครับก็คือเขาจะมีการสกรีนใต้แผ่นอยู่แล้วนะครับทุกค่ายเลยก็จะมีการสกรีนใต้แผ่นก็คือจะระบุความหนานะครับความหนาเนี่ยเราจะเรียกว่า เป็นตัวควบคุม ความหนาของเหล็กเลยนะครับถ้าเราจะดูว่าเหล็กตัวนี้หนาเท่าไหร่มันจะขึ้นต้นคำว่า CTC นะครับยกตัวอย่าง CTT 0.30 ก็คือ เหล็กตัวนี้นะครับหลังการเคลือบแล้วมีความหนาที่ 0.30 มิลนะอันนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่ามันเอาไปใช้กับงานอะไรได้นะครับก็ในปัจจุบันเนี้ย จะบอกว่าความหนาของเหล็ก ที่มีใช้กันในไทยเนี่ย มีตั้งแต่ 0.2 เลยนะครับ 0.2 0.23 0.25 0.28 0.30 0.33 0.35 นะครับ 0.40 0.47 นะครับหรืออาจจะมี 0.45 ในบางค่ายนะครับในบางค่าย นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริโภค จะรู้จักอลูซิงค์กับ เขาเรียกผู้ประกอบการที่เป็นโรงรีดนะ โรงรีดหรือคนที่แปรรูปเหล็กอย่างเงี้ยออกมาเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีกระบวนการผลิตกระบวนการขายที่เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะกระบวนการผลิตเนี่ยก็มีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะในประเทศไทยก็มีอยู่ 2-3 ค่ายนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน 2-3 ค่ายใหญ่ๆที่เป็นผู้ผลิตเหล็กเคลือบตัวนี้นะฮะเหล็กจุ่มร้อนตัวนี้นะฮะที่เป็นอลูซิงค์ เป็นเหล็กเคลือบสีนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 ค่ายแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศก็แล้วแต่ call center หรือคนที่เอาเข้ามาเนี่ยเขาเอามาจากค่ายไหนจากประเทศไหนก็มีจีนมี เมื่อก่อนมีอินเดียด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะครับมีจีนมี เวียดนามนะครับเวียดนามเป็นผู้ผลิตเหล็กนะครับมี เกาหลีมีหลายที่นะครับที่เอาเข้ามาก็เอาเข้ามาแล้วเนี่ยในส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการโรงรีดเนี่ยหลังคาเนี่ยที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้น่าคาดการณ์ว่าน่าจะมีมากกว่า 1,500 โรงนะครับก็ไปซื้อเหล็ก มาแปรรูปให้พวกเราทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนดีไม่ดีเนี่ยเราก็เลือกใช้แล้วกันต้องใช้คำว่าเลือกใช้อันนี้คือความรู้ที่เราต้องรู้ว่าเราจะเลือกใช้อะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอไปเรื่องของจุดเด่นเมทัลชีทก่อนนะครับจุดเด่นของเมทัลชีทเนี่ยที่ทำไมทำให้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่แพร่หลายมาก ก็คือ ตัวเขาเองเนี่ยสามารถเลยนะฮะสามารถผลิตตามความยาวที่ต้องการได้ถ้าเทียบกับอะไรเทียบกับวัสดุมุงหลังคาประเภทอื่นเนี่ยกระเบื้อง นะมีอะไรสังกะสี นะครับพวกกลุ่มซิแพคโมเนียนะครับพวกกลุ่มกระเบื้องซิแพคโมเนีย พวกนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องมีเป็นชิ้นมาประกอบบนหลังคานะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนะครับแต่ความแพร่หลายมากๆที่ทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ถูกพัฒนาเรื่องรูปแบบและดีไซน์ของตัวอาคารบ้านเรือนไปนะก็จะมีกลุ่มแบบอาคารใหม่ๆที่เกิดขึ้นเยอะสไตล์ นอร์ดิกสไตล์ loft สไตล์ต่างๆแบบนี้ซึ่งกลุ่มพวกนี้โครงสร้างหลังคาเขาจะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับ จะมีความลาดเอียงของหลังคาน้อยนะครับซึ่ง เราจะบอกว่าไงครับคือสไตล์การออกแบบบ้านมันถูกเปลี่ยนเวลาที่ความลาดเอียงของหลังคาน้อยเนี่ยมันจะทำให้ การโฟของน้ำ ไม่ค่อยดีนะครับไม่เหมือนบ้านไทยสมัยก่อนที่หลังคาต้องตั้งชันนะครับ ซึ่งการลาดเอียงและการไหลของน้ำจะดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนของรูปทรงใหม่ๆเนี่ยพวกเขาเรียกไทยบ้านๆเราเรียกทรงหมาแหงนนั่นแหละนะฮะหรือทรงโมเดิร์นปัจจุบันเนี่ยความลาดเอียงของหลังคาบางที่เนี่ยอยู่ที่3องศาเองซึ่งน้อยมากนะครับ มันก็ การใช้วัสดุตัวอื่นเนี่ยพวกกลุ่มกระเบื้องเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้เพราะมันจะเกิดการรั่วซึมของน้ำได้ง่ายนั่นคือจุดเด่นที่ทำให้เมทัลชีทได้เกิด แจ้งเกิดในตลาดแล้วก็มีการนิยมใช้อย่างสูงนะครับก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวเขาเนี่ยด้วยความว่าตัวเขาเป็นเหล็กเคลือบซึ่งมันไม่ได้มีความหนามากทำให้น้ำหนักของเขาเนี่ย เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งทำให้น้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากนะครับซึ่งเวลาเอามาใช้เนี่ยการ เขาเรียกประหยัดในส่วนของโครงสร้างอาคารโครงสร้างหลังคาเนี่ยก็สูง นะครับก็อยู่ที่การเลือกเอาไปใช้งานตรงลักษณะแบบไหนนะครับ เรื่องอายุการใช้งานนะครับเรื่องอายุการใช้งานที่ก็ ถ้าเราเลือกของตัวที่มีเกรดมีมาตรฐานคุณภาพหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลัก20 ปีกันเลยทีเดียวนะฮะหลัก20 ปีเลยจริงๆแล้วเนี่ยความนิยมใช้แนวนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคของที่ นิคมอุตสาหกรรมเข้ามาเกิดกันเยอะๆเนี่ยเพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมใช้ตัวนี้แล้วเราก็เข้ามาใช้ในบ้านเรานะคือใช้ เป็นทั้ง หลังคาเป็นทั้งผนังนะครับเป็นทั้งฝ้าเป็นทุกอย่างในอาคารเลยซึ่ง ลดการก่ออิฐฉาบปูนซึ่งทำให้การก่อสร้างในรวดเร็วมากเลย นะครับการก่อสร้างตัวอาคารในรวดเร็วมากมันก็ถูกปรับมาใช้ในกลุ่มของที่อยู่อาศัย ก็เหมือนกันเลยพอบ้านทรงใหม่ๆก็ต้องใช้เมทัลชีทนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสีสันให้เลือกนะครับที่หลากหลายมากเลยต้องบอกว่าสีเนี่ยมีไม่แพ้ตัว ผมว่าเผลอๆมากกว่าพวกกลุ่มวัสดุมุงหลังคาประเภทอื่นอีกนะครับ มีให้เลือกสีสันสวยงามมากนะครับแล้ว ปัจจุบันเองก็มีรูปทรง เขาเรียก รูปทรงของหลังคาที่แตกต่างไปนะครับคือนอกจากที่เราเคยเห็นกันทั่วไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้นะครับ เขาเรียกหลังคาแบบ5สันลอนนะครับหลังคาแบบ5สันลอน หลังคาแบบ5สันลอนเนี่ยก็คือเป็นหลังคาที่เราเรียกว่าเป็นลอนที่นิยมมากที่สุดนะที่เอามาใช้กับทั้งบ้านทั้งอาคารต่างๆนะครับแบบ5สันลอนแล้วก็ปัจจุบันก็มีในส่วนของลอน snap lock ลอน seam lock นะครับ ลอนหลังคา3สันลอนนะครับลอน คลิปล็อกนะครับที่ใช้กับอุตสาหกรรมโอ้โหเยอะมากมายเลยมากมาย มากสำหรับเอาไปใช้ในกลุ่มต่างๆนะครับส่วนลอนพวก seam lock snap lock ปัจจุบันที่นิยมใช้ในกลุ่มที่อยู่อาศัยก็คือเราจะเห็นได้จากอะไร หลังคาอเมซอนนั่นอย่างนั้นนะฮะเป็นลอนตัวนี้ซึ่ง เขาเรียกว่ากำลังนิยมเลยในบ้านทรงนอร์ดิกนะฮะนอร์ดิกนะครับกำลังนิยมมาก ก็มีให้เลือกกันมากมายหลากหลายเลยเลือกทั้งรูปแบบของเหล็กที่ เอามาใช้รูปทรงที่เอามาใช้สีที่เอามาใช้นะครับให้มันเข้ากับการดีไซน์ของอาคารเรานะครับโอเคนะครับก็อันนี้คือจุดเด่นของเขาคร่าวๆนะครับที่พวกเราควรรู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวถัดไปเนี่ย เราก็จะมาดูในส่วนของเรื่องสิ่งที่ควรรู้ก่อนเลือกซื้อเมทัลชีทนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยสำหรับผู้บริโภคที่ต้องบอกว่า จะเลือกใช้เมทัลชีท แทนวัสดุมุงหลังคาตัวอื่นนะครับก็คือ เราใช้ทำอะไรก่อนนะครับเราใช้ทำอะไรก่อนเพราะว่ากลุ่มเมทัลชีทเนี่ยมันเอาไปใช้งานได้หลากหลายใช้ทำรั้วใช้ทำ ผนังใช้ทำหลังคานะครับโอ้โหทำได้หลากหลายมาก ซึ่งถ้าเราเอาไปใช้กับบ้านเนี่ย ก็ต้องดูเลยอันดับแรกว่าเราต้องการบ้านสไตล์ไหนก่อนนะครับ จะใช้เป็นสีซิงค์หรือใช้เป็นตัวสี ใช้เป็นตัวแผ่นเคลือบสีนะครับเราก็ต้องเลือกก่อนนะครับส่วนตัวบ้านเนี่ยถ้าเราให้แนะนำเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะใช้ตั้งแต่ความหนา 0.30 ขึ้นไปนะยิ่งหนาก็ยิ่งดีแหละแต่ยิ่งหนาเนี่ยมันก็มากับราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะเริ่มตั้งแต่ 0.30 ขึ้นไปนะครับ 0.30 0.35 เนี่ยเหมาะสมที่ใช้กับงานบ้านนะครับส่วนตัวอาคารโกดัง หรือร้านค้าใหญ่ๆนะครับที่เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่เนี่ย ที่มีการวางแปห่างๆนะครับตั้งแต่เมตร 20ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้ใช้ความหนาที่ 0.40 ขึ้นไป นะครับ 0.040 ขึ้นไปหรือถ้าเป็นโกดังที่มีสแปนยาวระดับเมตร 50เลย นะครับหรือโครงสร้างรุ่นใหม่ๆที่เป็น H-beam wide flange อะไรแบบนี้ระยะแปห่างๆเมตร 50เนี่ยเราแนะนำที่ตัวหนาเลย 0.47 นะครับทีนี้ถ้าเราใช้เอาวัสดุเมทัลชีทมาทำหลังคาบ้านเนี่ย ถ้าเรามีงบประมาณมากพอแนะนำให้ใช้ที่ AZ 150 นะครับ AZ 150 เนี่ยมันจะช่วยให้ ยืดอายุของแผ่นเนี่ยเขาได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าแผ่นเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆทุกปีนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำบ้านทีเราอาจจะต้องใช้ถึง15 ปี 20 ปี นะครับซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องเลือกวัสดุที่ อยู่กับบ้านนานๆนะครับคือตลอดอายุบ้านเนี่ยยิ่งดีเลยแต่ตัวเมทัลชีทเนี่ยเราใช้ตัวเคลือบหนาๆนะครับข้อสังเกตแรกเลยนะครับให้ไปดูนะครับตัวใต้แผ่นนะครับที่เราจะซื้อเนี่ย ควรจะมีคำว่า CTC TCT เนี่ยครับที่ 0.30 0.35 เนี่ยคือความหนานะครับ แล้วก็ดูที่ AZ นะครับ AZ เนี่ยแนะนำว่าถ้าทำบ้านเราเองอะไรต่างๆเนี่ยควรเป็น AZ 150 จะดีกว่านะครับ อันนี้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราจะเลือก ใช้ ตัววัสดุประเภทไหน คือเป็นสีเป็นซิงค์นะครับ หรือปัจจุบันได้มีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอลูซิงค์เคลือบฟิล์มที่เขาเรียกว่า super cool หรืออะไรต่างๆในตลาดที่มีอยู่เนี่ยคือตัวนี้เขาจะช่วย soft เรื่องความร้อนนะครับ soft เรื่องความร้อน ก็มีเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาในตลาดเหมือนกัน ลองไปดูในตลาดได้ลองหาดูนะครับ หรือถามจากร้านค้าใกล้เคียงได้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเริ่มรับความนิยมอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะมี 3 ตัวที่อยู่ในตลาดตัวนี้นะครับ ก็จุดเด่นของเมทัลชีทมีหลายหลายตัวนะฮะที่ให้ไว้นะฮะก็คือเราไปดูก่อนว่าเราจะใช้อะไร ใช้ทำอะไรก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูความหนาใต้แผ่น เราจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ ดู ชั้นเคลือบใต้แผ่น เราจะได้ไม่โดนหลอก เราจะได้เลือกสินค้าที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้เราเอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันในกูรู้มึงต้องรู้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์มานะครับ ได้เลยเดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับ ก็วันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องรายการ กูรู้มึงต้องรู้ Channel นะครับ กูรู้มึงต้องรู้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ คีเซค Channel นะครับ ฝากติดตามตัว 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะฮะให้กับเราด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจของบริษัทคีเซคด้วยนะครับอ๋อของเราก็มีขายวัสดุในกลุ่มวัสดุก่อสร้างมากมายเลยนะครับ ฝากกดติดตาม ทุกตัวเลยทั้งหน้าแฟนเพจหน้า Facebook นะครับ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ เราก็มีใน TikTok ด้วยนะฮะไปตามดู เราจะมีเรื่องราวดีๆ มาฝากกับกูรู้มึงต้องรู้นะครับ ขอบคุณครับ